มะขามสำรวจทางขึ้นภูเขาริมป่าใหญ่ในยามเช้าเขาได้กลิ่นแปลกๆเหมือนคนเดินผ่านมา ในถนนเส้นนี้อยู่ๆมีเสียงอะไรก็ไม่รู้มะขามวิ่งไปตามเสียงพบหญิงสาวคนหนึ่งหมดแรงนั่งร้องไห้ริมแม่น้ำเธอหลงทางมาหลายวันไม่มีอาหารและน้ำเหลือมะขามมาหาน้ำจากกระติกที่ติดตัวมาส่งให้หญิงสาวได้ดื่ม ด้วยความตั้งใจจะช่วยเธอหญิงสาวดื่มน้ำจนหมดมีไม่เพียงพอ หญิงสาวร้องไห้มะขามใช้สัญชาตญาณค้นหาเบอร์รี่มะขามปีนขึ้นก้อนหิน เอื้อมมือไปเก็บเบอร์รี่สีแดงจากพุ่มสูง หวังช่วยหญิงสาวให้มีแรงเดินต่อหญิงสาวกินเบอร์รี่หายเหนื่อยมีกำลังใจลุกขึ้นอีกครั้งมะขามนำทางขึ้นเขามุ่งหน้ากลับหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไปเมื่อถึงหมู่บ้านทุกคนช่วยเหลือหญิงสาวและชื่นชมมะขามที่มีน้ำใจเป็นคนดี